Audio Jungle.
ครับ สวัสดีครับ กับผมนาย MU-SAOWIS เยี่ยมเนชาครับ จากสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนครับมหาอ่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาครับ ครับตอนนี้อ่าอยู่กับนาย สมะเอมันเจริญครับอ่า อายุ เจ็ดสิบ ปีครับ ปัจจุบันท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นอะไรครับ ได้ได้ดำรงตำแหน่งอะไร
กรรมการมัสยิด
อ่ากรรมการมัสยิด อ่าดำรงมากี่ปีได้
ที่ คิดว่า
สิบกว่าปีห้าสิบกว่าปีครับผม อยากทราบแบบอ่าประวัติความเป็นมาของไดเอก่อนนะว่าเป็นปืนก่อนว่าความเป็นมาก่อนที่จะมาเป็นกรรมการมัสยิด
เป็นคนธรรมดาในชุมชน
ครับ
การเลือกตั้งของน้ำ
ครับ
นะครับเป็นกรรมการมัสยิด
ครับ
หลังจากนั้นก็บริหารมาอยู่ที่นี่
ก็ มีเรื่องบันดาลใจเป็นผืนนะครับ ในการทำงานนี้เรื่องบันดาลใจ
คือการจบ ทำธรรมะอิบาดะห์
ครับ
และอยากชวนคนในข่าวมาทำความดี
ครับมีวิธีอ่าเวลาเจอกับปัญหานะครับมีวิธีแก้ไขปัญหาไหม
คือให้ปัญหา ต้องประชุมกรรมการเนี่ย
ครับ
เพื่อเอามา ประชุมการมาประชุม
ครับ
แก้ไขปัญหาที่ว่ามันเกิดขึ้น
ครับ มีอ่าเทคนิคมันคือกับเวลาแบบ อ่าเป็นกรรมการมัสยิดคือ เทคนิคในการทำงานของกรรมการมัสยิด
เทคนิคการทำงาน เราต้องมาลงมือกัน นะทางคนเรา ที่คนหลายทำแบบไหน เรื่องความคิดกันนะ
ครับ คือเทคนิคใช่ไหมครับผม แล้วก็ ตอนนี้ทำทำงานอะไรอยู่ครับทำงาน งาน
ด้านไหนไม่ได้ยินนะครับ
ครับผมทำงานมันคือครับกระบวนการทำงาน
ว่าถ้าว่าแล้ว ไม่ตัดเสียงประชาชน
ครับ
เพื่อทำงาน วาดไม่ได้ยินได้ไหม
ครับคือมันต้องว่าดูแลมัสยิด
ดูแลไม่ได้ยิน
ครับทำความสะอาด
อ่า
ครับ คือว่า แบบดูแลแบบเวลามีปัญหาได้เกี่ยวกับแบบไฟดับอะไรแบบนี้ก็
อ่า
จัดการใช่ไหมครับ
อ่า
ผม อยากฝากอะไรอยากฝากอะไรถึงเยาวชนรุ่นหลังครับ
จะยากกว่าว่าไอ้เรื่องนี้เรื่องยาเสพติดอะไรพวกนี้ ไอ้ ไอ้เขาการมาช่วยบ้างแล้ว
ครับ
ถ้าต่างก็มาช่วย การนั่งเรื่องยาเสพติดใน ในชุมชน
อยากฝากปัญหาถึงยาเสพติดนะครับก็คือว่าไม่ว่าไม่ไม่ใช่ว่ามีอยู่บางหมู่บ้านก็คือว่าใจได้ว่ามีอยู่ทุกหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับ
นี่คือหมู่บ้าน
ครับก็คือว่าปัญหาระดับชาตินะนะปัญหายาเสพติดนี่ก็อยากให้อยากให้ทางการเข้ามาช่วยนะ
ไอ้ทางการมาช่วย
คือแบบรณรงค์รณรงค์ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนายสมัยเอมันใจเรื่องครับที่ว่าให้ความรู้เกี่ยวกับการเป็นกรรมการทั้งสี่ครับขอบคุณมากครับ